สวัสดีนะครับกับ FC ทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องของพีทนะครับมา พบกันอีกเหมือนเดิมนะฮะ พบกันอีกเช่นเคยกับรถกระบะสวยๆนะครับวันนี้เอา Toyota นะครับ Hilux Revo เป็นตัว กระบะ นะครับกระบะแคปกระบะตอนครึ่งนะครับ เป็นตัว 2.4G นะครับเป็นตัว 2.4G ปี 2016.17 นะตัวนี้เป็นเกรดรุ่น G เป็นเกรดรุ่นตัวท็อป นะครับ แต่สังเกตง่ายๆเลยนะครับตัวท็อปจะมีไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับก็คือออกมาป้ายแดงก็เป็นอย่างนี้เลย นะครับ มีไฟ Daytime Running Light ที่เป็น LED นะ ไฟหน้าของเขานะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเป็น สัญลักษณ์ตัว G อยู่ด้านหลัง นะ ออปชั่นภายในก็ เดี๋ยวพาดูกันนะครับไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์ก็จะมีรุ่นอะไรที่เป็นโปรเจคเตอร์อีกก็จะเป็นE+ เนาะ นะครับ E+ ขึ้นมาแต่ตัวนี้เป็นตัว G นะครับตัว G นี่มันคือท็อปสุดเลยล่ะนะครับปี 2016.17 นะฮะตัวนี้ นะไม่ก็ไม่ถึงแสนไม่อยู่ประมาณ 8-9 หมื่นนะครับ นะ มือเดียวออกห้างมานะครับ แม็กคู่ตัวรถนะครับสเปคโรงงานเลยนะ ยางก็สเปคโรงงานขอบ 17 นะครับ เป็น ของ Bridgestone นะฮะ สภาพก็ 90% นะครับก็ใช้ได้อีกนานนะครับ คือรถที่เอามารีวิวนะครับเหมือนเดิมนะผมรับประกันในเรื่องโครงสร้างนะครับไม่มีชนไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำนะเล่มไม่ชำรุดสูญหายนะยิ่งคันนี้นะครับกุญแจสำรองอยู่ครบนะไม่เป็นกุญแจสำรองแบบรีโมทก็2ดอก นะธรรมดาก็ดอกหนึ่ง นะฟิล์มติดตั้งแล้วเรียบร้อยกันสาดข้างมี นะฮะ ออปชั่นอื่นๆที่ ตรงรุ่นเขานะก็เป็นกระจก ที่เป็นโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวติดตั้งให้แล้วก็ปรับพับไฟฟ้านะ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับตัวนี้ สีขาวนะเป็นขาวออโม่นะครับตัวนี้เป็นสีขาวออโม่นะครับเป็นตัว Prerunner Auto นะเกียร์อัตโนมัตินะครับ เป็นตัวสูงแล้วก็ smart cab เปิด cab ได้ นะตัวนี้นะครับ เป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะครับ นะสภาพดูดีดูสวยงามนะช่วงลงช่วงล่างดีหมดนะ ยางอะไรนะครับ คือเครื่องไม้เครื่องมือที่ติดมา กับรถอยู่ครบเลยนะตัวนี้นะครับ กุญแจอยู่ครบ book คู่มือต่างๆ service ต่างๆเนี่ย เล่มต่างๆอยู่ครบหมดนะออปชั่นด้านหลังนะ ไฟเบรกดวงที่3นะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมแล้วก็มีกล้อง นะมีกล้องนะครับ มีกล้องให้พร้อมเส้นกะระยะให้นะ สัญลักษณ์ Hilux ตัว G นะครับก็เป็นเกรดรุ่น G เป็นเกรดรุ่นตัวท็อป นะครับ นี่ ไฟถอยก็มี2ข้างตัวนี้ก็เป็น A2 เนาะนะครับเป็นตัว G นะครับตัวนี้ นะครับถ้าใครหารุ่นนี้อยู่นะครับโฉมนี้อยู่นะฮะคันนี้เหมาะนะฮะปี 16.17 ไมล์ยังไม่ถึงแสนเลยไมล์อยู่ประมาณ 8-9 หมื่นนะครับ prerunner เกียร์อัตโนมัตินะตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ พวก ชายต่างๆ ground clearance ต่างๆนะ ด้านล่างสะอาดเลยนะครับ นะ ยังดูดียังดูสวยงาม นะครับ ที่สำคัญนะครับนะ ฟรีดาวน์นะฮะคันนี้ผมจัดให้ฟรีดาวน์เลย นะ ฟรีดาวน์ให้นะครับฟรีดาวน์ให้ นะ พรมเข้ารูปให้เป็นผ้ายางเข้ารูปให้นะครับสวยเลยนะครับสีออกสีน้ำตาลนะฮะตัวนี้ นะ มาแบบนี้ให้แบบนี้สะอาดเลยนะครับ เครื่องมืออยู่ครบ นะเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบหลังคาสะอาดนะครับ นะเป็นรถบ้าน นะรถบ้านแท้ 100% เลย นะครับ นะน็อตซอกในนะครับไม่มีรอยขันรอยไข นะเดิมๆซอกเดิมๆนะครับสติกเกอร์ นะต่างๆยังอยู่ติดอยู่ครบเลย นะครับ พวงมาลัยนะครับเป็น multifunction ด้วยหุ้มหนังเดินตะเข็บ นะครับมี ตั้งความเร็วอัตโนมัติหรือว่าระบบ cruise control ให้เอาไว้เดินทางไกลนะครับเอาไว้เดินทางไกลตัวนี้นะแล้วก็ ในส่วนของเครื่องเล่นเนี่ย ได้เป็นจอนะลิงก์กับกล้องถอยและจอเขาเนี่ย นะครับตัวนี้มีเนด้วยนะครับมีระบบนำทางให้ Navigator นะแต่ปกติเราก็ ใช้โทรศัพท์ก็ได้นะครับ Air Auto นะโหมด Eco Mode Power Mode นะขับดีนะครับคันนี้ นะ ขับดีขับสนุกนิ่งมากนะครับ นะเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะของ Toyota เนี่ยนะครับเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ ขับแล้วก็ ไม่ว่าจะใช้ในเมืองนอกเมืองก็ ถือว่า ตอบโจทย์นะครับ ให้ดูเลขไมล์ นี่ผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขมงเลขไมล์กันนะครับแอร์เป็น auto นะครับ auto อันนี้ก็ SD card อยู่ให้ครบแล้วนะครับ เมนูต่างๆคือใช้งานได้หมดแหละนะครับ พวก เล่มคู่มือต่างๆนะครับ อยู่ครบเลย เล่มคู่มือต่างอยู่ครบ นะครับรวมไปถึงกุญแจสำรองก็อยู่ครบ นะ ได้ ลำโพงเสียงแหลมนะครับ ตัว G มันจะมี option ขึ้นมาก็คือในเรื่องของ ไม่เป็น multifunction ในเรื่องของพวงมาลัยนะครับ cruise control ที่ได้มานะฮะตัวนี้ได้ cruise control ได้มานะครับแอร์ auto นะ ก็พวกระบบนำทางนี่แหละนะครับภายในที่ได้เข้ามานะแล้วก็ตัวนี้ถุงลมได้3ตำแหน่งนะครับถุงลมนิรภัยได้3ตำแหน่งนะครับ นี่เลยดูเลขใหม่นะครับดูเลขใหม่นะครับตัวนี้ใหม่แค่ 86,000 เนาะยังไม่ถึง 90,000 เลยนะฮะหน้าจอก็เป็นสี เป็นแสงสีฟ้าเรืองแสงนะครับ ก็ตั้งค่าได้ต่างๆนะครับ multifunction พวกนี้ก็เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนะครับเชื่อมต่อบลูทูธ นะหรือว่าจะเป็น USB พวกนี้ก็ได้ นะครับ ตัว G นะครับ เซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกก็ปกตินะครับพวกนี้ใช้งาน นะ ไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ แนะนำเลยรถสวยนะครับ นะรถสวย ไม่น้อยนะครับไม่น้อยน่าใช้นะครับ ซอกต่างๆน็อตเดิม นะ คือรับประกันในเรื่องของคุณภาพอยู่แล้วนะครับ ฟรีดาวให้นะครับ นะสำหรับลูกค้าใดสนใจ ทักทายเข้ามานะครับ ฟรีดาวให้ ออกรถ0 บาทได้เลยคือ ไม่ต้องดาวนะครับ อาชีพเกษตรกรก็ออกได้นะครับชาวไร่ชาวสวน นะ จุดพวกนี้สำคัญ คือผมพาดูหมดนะครับ นะมกต่างๆอยู่ครบ คือฝาไม่เคยเปิดนะครับไม่เคยขันไม่เคยไขเครื่องแห้งๆนะฮะตัวนี้เกียร์ออโต้ด้วยใช้ในเมืองก็คล่องตัวนะครับ ใช้ในเมืองก็คล่องตัว นะผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับแม่บ้านใช้ได้นะครับ ก็สนใจก็โทรเข้ามานะครับ 096-149-9985 นะสำหรับคันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะ ส่วนในเรื่องของภาษีเดี๋ยวผมต่อให้เลยนะเป็น66ไปเลยนะครับปีนี้ปี65เนาะ ต่อข้ามไป66ไปเลย นะครับ คันนี้นะครับ ก็โทรสอบถามเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนรถเข้าใหม่นะฮะอันนี้คือ เข้ามาสภาพแบบนี้สวยๆก็รีวิวให้ดู สดๆเลยนะครับฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ